อืม มามามาครับ <laughs> ก้อยไข่มดแดง ยำไข่มดแดงครับผม ไปแง่มาเองครับ แง่มาเอง คลิปที่แล้วครับ ไปเบิ้งหน่อยครับผม ครับใหญ่ๆไปเลยครับผม หามาเองเนาะครับใหญ่ไปเลยครับผม กินครับนี่ครับผม ใบสมมงครับผม ใบสมมง ภาษาไทยกะ ใบชะม่วงครับผม กินสดๆครับผม รสชาติที่ออกเปรี้ยวๆมันๆ คือยังผักติ้วครับผม คล้ายๆกับผักติ้วเลย แข้ง บักแข้ง บีบเข้าเป็นแบนๆก่อนนะครับเด้องั้นสั่นไข่มันสิเหี่ยไข่มันสิโล เนี่ยบีบเป็นแบนๆต้วยเข้าไปวันนี้ หอมแดง ลูกโดด ใส่เข้าไป สุดยอดเลย บีบข้าวแบนๆต้วยเข้าไปบัดนี้ อืม สุดยอดสุดยอด คลิปนี้ลาเท่านี้แหล้วครับผมเดี๋ยวกินต่อกันครับผม แซ่บๆเลยครับผมก้อยไข่มดแดงสดๆ อย่าลืมครับผมฝากกดติดตามเนี่ยนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจเนี่ยนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย